มาต่อที่บ้านห้วยลู่นะครับคุณผู้ชม บ้านห้วยลู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อก่อนผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมาเมื่อไม่นานมาเนี้ย ประมาณปีไม่เกิน2 ปีเนี้ยตรงเนี้ยยังเป็นลูกรังอยู่เลยนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ มีทางคอนกรีตเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางประมาณ12 กิโลเมตรครับลองไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะอันนี้ผมออกจากบ้านปางเป๋ยมานะครับ ซึ่งโซนเนี้ยจะเป็นในเขตของตำบลเสนียนนะผมอยากมา เห็นตรงเนี้ยนานมากๆแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสเข้ามานะครับเพราะว่า ตอนนั้นทางเข้ามันไม่เห็นชัดแบบนี้ด้วยนะครับมันเป็นเหมือนทาง ชาวบ้านเข้าไปในป่าในสวนนะฮะอารมณ์เหมือนที่ เข้าไปที่บ้านห้วยเฮืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะ โอ้ดูดิ ความชันนี่เอาเรื่องนะเอาเรื่องโค้งก็ ไม่ธรรมดานะครับ ลองไปดูว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ อันนี้ผมปล่อยเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็ ยกเท้าจากคลัตช์ให้สุดเลยแล้วก็ค่อยๆสะกิดเบรกช่วยนะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม บ้านห้วยลู่นะครับเขาเขียนว่า15 กิโลเมตร นะลองไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ
บ้านห้วยลู่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชาวเขาเผ่ามลาบรีนะครับหรือว่ามลาบรีนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่ายุมบรีนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีภาษาที่ถูกเรียกจากคนภายนอกอย่างเช่นผีตองเหลืองผีป่าคาตองเหลืองคาป่า ม้ากู่นะครับจันเก้มตองเหลืองนะครับ คนตองเหลืองคนป่าชาวเขานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับจังหวัดน่านเนี่ยนะครับเท่าที่ผมทราบจะมีอยู่2หมู่บ้านนะครับก็คือ ชุมชนมลาบรีที่เลยบ้านปังเป๋ยเข้าไปนะครับซึ่งหมู่บ้านนั้นเนี่ยจะอยู่ในเขตของอำเภอเวียงสาเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ผมทราบว่ามีชาวมลาบรีอยู่เนี่ยก็จะเป็นบ้านห้วยลู่นี่แหละนะครับ สำหรับคำว่ามลาบรีหรือมาลาบรีเนี่ยนะครับก็แยกเป็น2คำนะครับก็คือคำว่ามาลานะครับคำว่ามาลาเนี่ยก็แปลว่าคนนะครับบรีหรือบริเนี่ยก็แปลว่าป่านะครับคุณผู้ชมดังนั้นความหมายก็หมายความว่าคนป่านะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเส้นทางในการสัญจรเข้าหมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะมีเพียงเส้นทางเดียวนะครับก็คือเส้นทางที่ผม ขับอยู่ในตอนนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันก็จะมีโรงเรียน ของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตั้งอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านด้วยนะครับเพื่อให้การศึกษากับชาวมลาบรีกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับชาวเขาเผ่ามลาบรีเนี่ยก็จะเดินทางย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่พืชพันธุ์อาหารเนี่ยไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับหรือว่าไม่เพียงพอกับการดำรงชีวิตเนี่ยก็จะย้ายถิ่นฐานนะครับโดยการสร้างที่พักอาศัยเนี่ยก็จะเป็นเพิงที่สร้างด้วยใบตองนะครับหรือว่าใบหวายนะครับคุณผู้ชมในหลายๆ ครั้งเนี่ยที่คนทางพื้นราบเนี่ยเราไปเจอเนี่ยจะเห็นเพิงนะครับที่ถูกย้ายไปแล้วเนี่ยถูกทิ้งร้างไว้เนี่ยก็จะเป็นใบตองสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยคิดว่า อ๋อพอใบตองสีเหลืองเมื่อไหร่นี่คือเขาก็จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆครับอันที่จริงไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะ คือเขาจะย้ายเมื่อพืชพันธุ์ในอาหารหรือว่าแหล่งอาหารเนี่ยเริ่มขาดความสมบูรณ์ไปเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ดำรงชีวิตแบบนั้นแล้วนะฮะปัจจุบันก็มีการตั้งถิ่นฐานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในปัจจุบันก็มีโครงการหลายๆโครงการครับจากทั้ง โครงการในพระราชดำรินะครับหรือว่าจากทั้งโครงการของทั้งมหาลัยแล้วก็หน่วยราชการต่างๆเนี่ยเข้ามาคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับชาวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ว่ายังไงซะนะครับชาวบ้านก็ยังอาศัยอยู่กับความเรียบง่ายเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะ สำหรับภาพที่เห็นตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นการย้อนภาพนะคุณผู้ชมนะผมกำลังขับรถถอยหลังนะคุณผู้ชมเพราะว่า ไม่กล้าลงไปนะฮะเพราะเห็นว่า ถนนร่องค่อนข้างจะลึกนะครับเกรงว่าจะขึ้นไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็อันนี้จริงระยะทางไม่ได้ไกลเลยนะคุณผู้ชมนะเหลือประมาณ 600-700 เมตรนะครับที่จะถึงบ้านห้วยลู่นะคุณผู้ชมแต่ผมเกรงว่าผมจะขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเห็นรถที่เข้าสวนมาเป็นรถของชาวบ้านมันก็เป็นรถขับสี่ทั้งนั้นเลยนะ 3-4 คันสวนไปในขับสี่ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเนี่ยเขาจะแคบไหมนะเพราะว่าเมื่อกี้กลุ่มชุมชนมลาบรีตรงที่ตรงนึงอีกจุดนึงอ่ะที่เลยบ้านบางเป๋ยเข้าไปนะที่ว่าเป็นเขตของเวียงสานะตรงนั้นก็ทางแคบนะครับถนนแคบมากแคบแทบจะไม่มีที่กลับรถนะฮะ จะเอาผมไปเทียบกับเจ้าถิ่นก็ไม่น่าไหวเพราะว่า เจ้าถิ่นนี่โหดนะครับขับรถเก่งมากแล้วก็ขับสี่ด้วย ของผมมันเป็นแค่ขับแค่2ล้อนะ ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยผมก็ได้มาเกือบถึงนะครับแล้วก็มีชาวบ้านหลายๆคนได้เห็นรถแห่ของเราเรียบร้อย ก็หวังว่าเขาจะรู้จักผู้สมัครเรามากขึ้นนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูป้ายบอกทางโค้งฮะ มันไม่ใช่ป้ายเดียวนะที่มีรูปร่างประหลาดแบบนี้นะที่มันแปลกตานะครับ คือแทบจะทุกโค้งนะคุณผู้ชม ผมก็ต้องยอมรับในความ สร้างสรรค์นะที่เขาทำ โค้งให้มันเหมือนจริงนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้พี่เขาทำอะไรกันนะทำถนนทำอะไรกันเนาะ เห็นมีถังปูนเขาปาดปูนอะไรกันเหรอผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นี่เอาตามตรงนะคุณผู้ชม คือแค่ว่านี่ดูตรงนี้ นี่ดูยังไง นี่ครับ อันนี้ผมจะดึงเกียร์หนึ่งแล้วนะนี่ผมเข้าเกียร์หนึ่ง ปล่อยเกียร์หนึ่งโอ้โหดูโค้งคุณผู้ชม ดูถนนนู่นเห็นปะ โห ดูนู่นดิ เนี่ยคุณผู้ชม แล้วคือผมแค่เพิ่งมาเนี่ยหรอปะผมยังเหนื่อยขนาดเนี้ย แต่กับชาวบ้านที่เขาอยู่กันมาแบบทั้งชีวิตอะเขาจะ ขนาดไหนวะ บางทีเขาอาจจะชิน มันก็จริงแหละแต่กว่าเขาจะชินได้ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะ ต้องยอมรับในความทรหดของเขาจริงๆนะครับ เนี่ยครับนี่ผมใช้เกียร์หนึ่งดึงลงมา เกียร์หนึ่งดึงลงมาช้าๆนะครับแล้วก็สะกิดเบรกนิดๆหน่อยๆไม่ได้เร่งได้รีบนะฮะเพราะว่า เหนื่อยมากนะวันนี้ ไอ้น้ำตกห้วยลู่นี่ใจมันก็อยากจะเข้าไปดูอยู่เหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่า มันเป็นหน้าแล้งอะว่าไม่น่าจะมีน้ำหรือเปล่าเหมือนกันนะ แล้วก็เมื่อกี้ดูทางก็เป็นมาทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคุณผู้ชม ก็คือว่าทางเข้าหมู่บ้านนี่แทบจะ เป็นร่องน้ำลึกเลยอ่ะ ผมก็เลยกลัวว่าถ้าเกิด ล้อหลังผมแขวนหรือว่า ล้อหน้าผมมัน ไปมุดอย่างเงี้ย ผมก็กลัวว่ามันจะออกไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ ก็ขับไปดีๆแบบนี้ดีกว่านะครับ เอาไว้ มิตซูบิชิเขาทำรถแคปที่มันขับสีเมื่อไหร่ ผมว่าผมอะ จะซื้อมาใช้สักคันหนึ่ง โอเคปะ คุณผู้ชมดูฮะ ป้ายบอกโค้ง แต่ละอันนี่แบบอาร์ตมากนะครับ สุดยอดเลยนะ กล้องมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมขับรถมือเดียว ไม่ได้เอาที่จับกล้องมาด้วยนะต้องขออภัยด้วยจริง บางทีก็ต้องเอามือไปเปลี่ยนเกียร์บ้าง นะ มันก็หลายอย่าง เนี่ย ใกล้จะออกถนนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ขับรถมาสักพักหนึ่งนะ ก็ไวสุดก็ได้แค่เกียร์3นี่แหละคุณผู้ชม เพราะว่าผมเป็นพวกนิ่มนวลนะนิ่มนวล เป็นสายนิ่มนวลนะครับ1 กิโลเมตรสุดท้ายครับที่จะขึ้น ถนนใหญ่ซึ่งผมคิดว่า เป็นจุดที่ว่ายาก ที่สุดของ ทั้งเส้นละนะครับที่เป็น คอนกรีตนะครับ ผมงงว่าตรงนี้ทำไมมันปรุกว่าเพื่อนอะ ใช่ป่ะทั้งเส้นมันดีมาหมดเลย แต่มันจะมาปรุตรงเนี้ย ช่วงหนึ่ง แต่ว่าไอ้ช่วงที่ขึ้นถนนใหญ่อะมันไม่ปรุนะ ก็แปลกใจอยู่ เอา ดีใจครับอย่างน้อยก็ได้เห็นบ้านห้วยลู่แล้วนะ เกิดมา30 กว่าปีเพิ่งจะเคยเห็นนะคุณผู้ชม ผมว่าคนน่าน 99% น่ะไม่เคยมาที่นี่นะ ไม่เคยแม้แต่จะรู้ว่ามีหมู่บ้านนี้อยู่ด้วยซ้ำไปมั้งผมว่า อันนี้ใส่เกียร์หนึ่งไปเลยแล้วกันนะ มัน ส่งขึ้นเบาๆ ชิวๆไต่ๆไป นะครับเพราะว่ารถไม่ได้หนักอะไร เห็นไหมฮะ เนี่ยครับไม่ได้ เค้นเลย เอาแค่รอบ 1,500 ขึ้นชิวๆ มันก็มีโค้งพับอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่า ไม่ได้หนักหนามากนะครับถ้าเทียบกับเขาระเบิดก็ เขาระเบิดชันกว่านะครับ โค้งแคบกว่านะ เหตุผลที่ผมไม่ค่อยตะลุยช่วงนี้เพราะว่า มันมีป้ายหาเสียงนะ ไอ้เรื่องราคาไม่ได้แพงหรอกแต่ว่า รอ ใช้เวลาผลิตนานนะครับถ้าหากมันทำเสียหายไปก็ จะโดนจมนะครับจะโดนจม เย่ ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับถนนสายน่านบ้านหลวงนะ ก็ บ้านห้วยลู่ใช้ระยะทาง12 กิโลเมตรนะครับ ในที่สุดก็ได้เห็นแล้วนะว่าบ้านห้วยลู่เป็นแบบไหน แม้ว่าจะไม่ได้เห็นภาพนะครับ